สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตขำลั่นครูภาษาไทยพยายามใส่ชุดข้าราชการในวันเปิดเทอมวันแรกหลังจากทำงานเหนื่อยๆหรือตอนเบื่อๆเซ็งๆเชื่อว่าทุกคนจะชอบเข้า TikTok หาอะไรดูเพลินๆกันเป็นประจำจนกระทั่งได้ไปเจอกับคลิปข้าราชการท่านหนึ่งที่ลงไว้ใน TikTok ที่มียอดวิวมากกว่าหนึ่งล้านวิวเป็นคลิปครูภาษาไทยลองแต่งชุดก่อนไปสอนเด็กๆในวันเปิดเทอมวันแรกหลังจากปิดเทอมมานานชุดมันน่าจะหดตัวลงแน่ๆไม่น่าจะอ้วนขึ้นหรอกและก็มีเพื่อนคอย support ว่าดีมากพร้อมกับระบุข้อความว่ามีเพื่อนดีเพื่อนจะเข้าข้างเราเสมอชุดพอดีงานนี้ทำเอาชาวเน็ตขำหนักพร้อมกับแห่คอมเมนต์แซวหายใจออกไหมครูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชุดเป๊ะมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าได้อยู่ที่แปลว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ